บทอาขยาน พระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร ผู้แต่ง พระสุนทรโวหาร
พระอภัยมณีพบนางผีเสื้อสมุทรและจับพระองค์ไปเป็นคู่ครองและมีบุตรชื่อสินสมุทร แต่พระอภัยมณีไม่รักและคิดหาทางหนี นางเงือกกับเงือกเฒ่าจึงเข้ามาช่วยพาสินสมุทรและพระอภัยมณีออกจากเกาะลับๆ โดยให้พระอภัยมณีเป่าปี่กล่อมให้นางผีเสื้อสมุทรหลับ แล้วรีบหนีไปทางทะเล นางผีเสื้อสมุทรตื่นขึ้นมาจึงโกรธและตามไล่ล่า แต่พระอภัยมณีและสินสมุทรก็สามารถหนีไปกับนางเงือกได้สำเร็จ จัดทำโดย เด็กชายธนวรรธน์ สีโภค เลขที่หก เด็กชายสุภโชค ลำเชือก เลขที่ยี่สิบเอ็ด เด็กชายอภิชัย สามาน เลขที่ยี่สิบสี่ เด็กหญิงกนกนารา พร้อมมิตร เลขที่ยี่สิบเจ็ด เด็กหญิงกิติวิริยาพันธมิตร เลขที่ยี่สิบเก้า และเด็กหญิงภัทรพร เสวกจันทร์ เลขที่สามสิบเก้า เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
พระโฉมยง องค์อภัยมณีนาถ เพลินประภาสพิสดู หมู่มัจฉา เหล่าฉลามล้วนฉลามตามกันมา ค่อยเคลื่อนคลา คล้ายคล้ายในสายชน ชนากอยู่คู่ชนากไม่จากคู่ ขึ้นฟองฟู พ่นฟองละอองฝน ฝูงพิมพา พาฝูงเข้าแฝงวน บ้างผุดพ่นฟองน้ำบ้างดำจร กระโหเรียงเคียงกระโห ขึ้นโบกหาง ลอยสลางกลางกระแส แลสลอน มังกรเกี่ยวเลี้ยวลอดกอดมังกร ประชุมซ่อนแฝงชนขึ้นวนเวียน ฝูงม้าน้ำทำท่าเหมือนม้าเผ่น ขึ้นลอยเล่น เลี้ยวลัด ฉวัดเฉวียน ตะเพียนทองท่องน้ำนำตะเพียน ดาษเดียนดูเพลินจนเกินมา เห็นละเมาะเกาะเขาเขียวชอุ่ม โคตะคุมเคียงเคียงเรียงรุกขา จะเลี้ยวซ้าย สายสมุทรสุดสายตา จะแลขวา ควันคลุ้มกลุ่มพยม จะเลี้ยวดูสุริแสงเข้าแฝงเมฆ ให้วิเวกหวาดองค์พระทรงชม ฟังสำเนียงเสียงคลื่นดังคลื่นโครม ยิ่งทุกโทมนัสใน ฤทัยทวี
เสนอ คุณครูเกศมณีหลักฐาน ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ